สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรา เรามาฟังทำนายดวงของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับว่าดวงของคุณนะครับกับแฟนคนนี้กับคนรักคนนี้กับคนคุยคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง และเขาคิดยังไงในทิศทางอนาคตกับคุณมาฟังทำนายกันเลยครับมาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับผมบอกว่าราศีเมษนะครับเป็นราศีที่โชคดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาพร้อมที่จะสร้างอนาคต มองทิศทางอนาคตและมองทิศทางความรักในระยะยาวนะครับผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะครับราศีสองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าราศีพฤษภเองนะครับช่วงนี้เองเนี่ยมองทิศทางกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเป็นหลักเลยนะครับมีโอกาสที่จะย้ายงานเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมาอยู่ใกล้กับแฟนครับราศีสามนะครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าในเรื่องของแฟนและความรักเองเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณถ้าเป็นในเรื่องของคนเก่าแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจะกลับมาหากันเกิดขึ้น รวมถึงแฟนที่ห่างกันไปนะครับหรือว่าเลิกลากันไปจะได้กลับมาคบกันครับราศีสี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าราศีกรกฎช่วงนี้เองอาจจะเหนื่อยใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้รักเขาเหมือนที่ควรนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ของคุณมีจุดห่างจุดแยกกันเกิดขึ้นนะครับราศี5ครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่ทุ่มเทเพื่อความรักเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ถามว่ามันจะตอบโจทย์ตอบใจให้กับคุณไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปอย่างยากครับเพราะการทุ่มเทและการให้ใจเนี่ยมาจากชาวราศีสิงห์อย่างเดียวนะครับอีกฝ่ายหนึ่งแอบอาจจะเหนื่อยนะครับราศี6ครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เองนะครับเขาปิดใจกับเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ทะเลาะกันอยู่นะครับหรือคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับคุณต้องเปลี่ยนแปลงเข้าหาเขาครับราศี7นะครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าราศีตุลเองช่วงนี้เองถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยๆครับเพราะว่าความทุกข์ความท้อใจนะครับมันเคยมีมาแล้วและครั้งนี้มันได้เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับเราอาจจะมีปัญหากันง่ายนะครับโดยการพูดคุยที่ไม่ลงตัวครับราศี8นะครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าราศีพิจิกช่วงนี้เองนะครับเบื่อเบื่อกับเรื่องของความรักครับตัวเขาและตัวคุณเองเนี่ยไปกันได้ยากนะช่วงนี้นะครับบอกเลยว่ามีปัญหาจุกจิกกันเรื่อยมานะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินนะครับราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าราศีธนูนะครับในช่วงนี้นะครับช่วงปลายปีนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับหรือว่ามองหาคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเตรียมตัวเลยนะครับว่าเขาจะไม่จริงใจกับคุณแบบ 100% แน่นอนนะครับรวมถึงคนที่มีแฟนและมีความรักอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขามองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตครับราศี10นะครับราศีมังกรครับผมว่าราศีมังกรช่วงนี้เองดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับเพราะพร้อมที่จะเปิดตัวนะครับและพร้อมที่จะให้ความรักครั้งใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตครับคนที่เขามองคุณอยู่ณขณะนี้นะครับหรือว่าคนที่เขาคิดกับคุณอยู่ณขณะนี้เนี่ยเขามองว่าคุณดูดีขึ้นครับราศี11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าราศีกุมเองช่วงนี้นะครับคนที่เข้ามานะครับแอบจะมีใจให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถามว่าชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่ปิดใจค่อนข้างมากนะครับมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีให้แต่ชาวราศีกุมเนี่ยปิดใจค่อนข้างเยอะครับราศี12นะครับราศีมีนครับผมบอกเลยว่าราศีมีนเองช่วงนี้นะครับเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักครับไม่ใช่แค่เขานะครับคุณเองก็เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องของความรักเองเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเพราะช่วงปลายปีนี้นะครับความรักยังไม่ลงตัวสำหรับชาวราศีมีนนะครับรวมถึงการความรักยังไม่สำเร็จอย่างที่ใจเราหวังไว้นะครับเพราะสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมันสูงเกินไปครับผม